สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาพามาอัปเดต ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลีย เป็นรหัส S S สอง นะครับท่านผู้ชม รหัส S สอง ไส้เกสร สีสีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ดอกบานวันที่สองนะครับ ดอกบานวันที่สองเริ่มเริ่มแต้ม สีชมพูแล้วนะครับเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวไปดูดอกบาน ดอกบานวันแรกก็คือต้นนี้นะครับ นะครับดอกบานวันแรกเห็นไหมครับท่านผู้ชม กลีบสวยมากนะครับกลีบสวยมาก นะครับทรงกลีบกลมเลยนะครับนี่นะครับอันนี้ประมาณ ตอนนี้ช่วงแปดโมงแปดโมงครึ่งนะครับยังบานไม่เต็มที่นะครับ กลีบเขา จะอยู่ที่ห้ากลีบนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทรงกลีบสวยมากนะครับทรงกลีบสวยมากนะครับเห็นไหมครับทรงกลมๆนะครับ ต้นนี้ต้นนี้ ถือว่าดอกใหญ่แน่นอนนะครับต้นนี้เพราะว่า ดูจากทรงก้านแล้วก็ใบ ลักษณะใบที่กลมนะครับท่านผู้ชม ก็คือ เป็นลักษณะของ รหัส เอ ส สอง นะครับก็คือใบกลมใบกลมนั่นเองนะครับ อันนี้ดอกบานวันที่สองนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ต้นนี้ผ่านนะครับต้นนี้ลุงยาก็จะ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับสำหรับ เอ ส สอง ไส้เกสรสีเหลือง ทรงดอกกลมๆนะครับสวยมาก ต้นนี้ถ้าลงบ่อต้นดอกจะใหญ่ดอกจะใหญ่นะครับต้นนี้ ส่วน เราไปดูรหัส เอ่อ เอ็กซ์ สาม รหัส เอ็กซ์ สาม กันนะครับรหัส เอ็กซ์ สาม นี่นะครับรหัส เอ็กซ์ สาม เก้ากลีบนะครับท่านผู้ชม กลีบซ้อนกันเก้ากลีบนะครับไส้เกสรสีแดงดอกบานวันที่สองนะครับดอกนี้ นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ทรงสวยมากนะครับ อ่าลุงยาต้อง อ่ายังดูฟอร์มต้นที่ที่โตกว่านี้นะครับนี่ต้นยังเล็กอยู่นะครับ อ่านี่ดอกดอกก็ประมาณนี้นะครับดอกเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเพราะว่า อ่าทรง ก็คือลำต้นลำต้นเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับเริ่มใหญ่ขึ้น นะครับ ส่วนมีอีกต้นหนึ่งที่คล้ายๆกับรหัส อ่า เอ็กซ์ สาม ก็คือ อันนี้นะครับ แอล สาม แอล สาม นะครับ แอล สาม นะครับเห็นไหมครับ แอล สาม นี่จะคล้ายๆกับ X เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็คือกลีบเขาเก้า เก้าชั้น เก้าชั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สีขาวเปลี่ยนเป็นชมพูเหมือนกันนะครับ ก็คือ ลุงยาได้รหัสที่คล้ายๆกันก็คือสอง สองต้นก็คือ แอล สาม นะครับ เดี๋ยวต้นโตๆเราเรามาชมเวลาต้นโตแล้วก็ออกดอกดอกบานนะครับสำหรับ แอล สาม คล้ายๆกับ X X เอ็กซ์ สาม เหมือนกันนะครับ คล้ายกันสองต้นนี้นะครับ ส่วน บัวต่างๆที่บานวันนี้ก็คือ อไม่ผ่านสายตาลุงยาเลยนะครับ นี่นะอ่ะสีม่วง นะครับ ดอกสีม่วง นะครับ อันนี้ต้นนี้ดอกสีม่วงเห็นไหมครับ ม่วงเลยนะครับ คือลักษณะกลีบไม่ผ่านนะครับ ลักษณะกลีบไม่ผ่าน <laughs> ลุงยาจะต้อง อ่าทำลายแน่นอนนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ใส่เกสรสีแดง วันนี้บัวบานเยอะเลยนะครับ บัวบานเยอะเลยวันนี้ แต่ว่า ก็ยังไม่ผ่านสายตาลุงยานะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ ก็มีอยู่ต้นหนึ่งต้นนี้ที่เป็นสีม่วง อ่า สีม่วง เห็นไหมครับ ม่วงชมพู ม่วงชมพูแล้วมีขาวแต้ม อ่า ต้นนี้ ต้นนี้ทรงสวยนะครับ ก็ อันนี้ก็สีม่วงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไส้เกสรยังแคระแกนอยู่ นะครับ อันนี้ก็ ไส้เกสรแคระแกนนะครับ นะครับ อันนี้ไส้เกสรสีแดง อ่าไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้ ไส้เกสรสีเหลือง ต้นนี้สวยอยู่นะครับต้นนี้สวยอยู่ดอกดก ดอกดกเลยนะครับต้นนี้นะครับ ลักษณะ ลักษณะประมาณนี้ลุงยาก็จะทำลายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีต้นนี้ที่ดอกบานแล้วก็ เกสรสวยนะครับ ก็อันนี้ก็คงจะต้องทำลายหมดเลยนะครับ ก็คือ ไม่สวยไม่สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ ไส้เกสรสีแดงดอกบานมาที่สาม ก็ต้นนี้ก็ยังไม่ไม่สวยไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชม ที่ลุงยาคัดไว้ก็มีอยู่แค่สามต้นนะครับตอนนี้นะครับ มีอยู่สามต้นเท่านั้นที่คัดเอาไว้ ก็ นะครับ นะครับ คือ การการเพาะเมล็ดบัว ฝ่าฝ่าจะได้ต้นที่อ่า ถูกใจ มันใช้เวลานะครับท่านผู้ชมฝ่าจะได้ต้นที่สวยๆแล้วก็กลีบสวยๆใช้เวลาแล้วก็ความพยายามนะครับก็คือชุดหนึ่งถ้าไม่ผ่านก็คือเลาะหมดเลย นะครับ ก็ รอบนี้ลุงยาก็จะเน้นแต่ ส่วน คิว สอง คิว สอง ยังต้องดูดูทรงดอกเข้าต่อไปนะครับว่าจะผ่านไหมนะครับ คิว สอง นะครับ คิว สอง ยังต้องดูฟอร์มดอกเข้าต่อไปนะครับ เพราะ <laughs> ลุงยาก็ยังไม่ฟันธงว่า คิว สอง จะผ่านไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ คิว สอง นะครับ ก็มีต้นที่ผ่านผ่านแน่นอนนะครับก็คือต้องขยายพันธุ์ ต้องขยายพันธุ์แน่นอนเลยก็คือ เอ็กซ์ สาม นะครับ นะครับ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ต้องขยายพันธุ์แน่นอนนะครับกลีบเก้าชั้น แต่ต้องรอดูฟอร์มฟอร์มที่ต้นใหญ่อีกทีนะครับแล้วก็มีที่คล้ายๆ เอ็กซ์ สาม ก็มี แอล สาม นะครับ แอล สาม จะคล้ายๆ เอ็กซ์ สาม เลยนะครับคล้ายๆกัน นะครับแต่ต้องดูฟอร์มฟอร์มต้นฟอร์มต้นก่อนนะครับว่า เวลาต้นใหญ่แล้วดอกเขาจะเป็นยังไงนะครับก็คือสีสีเหมือนกันไส้แดงเหมือนกันนะครับแล้วกลีบเก้าชั้นเหมือนกับ เอ็กซ์ สาม ทุกอย่างนะครับแต่ต้องดู ฟอร์มดอกเขาอีกทีนะครับว่า เวลาต้นใหญ่แล้วดอกเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็บ่า อันนี้ก็เป็นเมล็ดของรุ่น รุ่นที่สองนะครับก็กำลังจะโต ขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ